เอาละก็หายไปนานเลย กลับมาทำรีวิวแล้ว ตอนนี้เป็นตัวของ Cinq Association Sinclair แล้วก็ Outis งั้นก็เริ่มที่ Sinclair ก่อนเลย Passive สีน้ำเงิน 5 อัน เมื่อจบ turn บวก speed สูงสุด turn หน้า ทุก 5 point เขาสูงสุด 6 ก็หมายความว่าต้องใช้ point เขาสูงสุด 15 เมื่อเริ่มต่อสู้ถ้า speed ของเพื่อนทุกคนสูงกว่าความเร็วของศัตรูทุกตัวได้รับ 1 Pierce Damage Up ส่วน Support สีน้ำเงิน 3 Resonance เพื่อนที่เร็วที่สุดเมื่อหลบหลีกได้จะได้รับ 1 Haste turn หน้าสูงสุด 5 ครั้ง skill 1 3บวก4 2 เหรียญ ถ้ามี speed มากกว่าเป้าหมาย 2 หน่วยขึ้นไป Coin Power บวก 1 On Use ได้รับ 2 Point เขาเหรียญ 1 เหรียญ 2 On Hit ได้ 1 Haste turn หน้า skill 2 4บวก4 3 เหรียญ ทุกๆ 2 speed ที่สูงกว่าเป้าหมาย Coin Power จะบวก 1 สูงสุด 2 Crash Win ได้รับ 2 Point เขาเหรียญ 1 เหรียญ 2 On Hit ได้ 1 Point เขา skill 3 5บวก4 3 เหรียญ ทุก 2 speed ที่สูงกว่าเป้าหมาย Coin Power จะบวก 1 สูงสุด 3 Crash Win จะใช้ 10 Point เขาเพื่อสร้าง 10 Point Potency ส่วนว่าเป้าหมายมี Declare Duel ของ Sinclair อยู่ จะสร้าง Point คูณ 2 แล้วก็ถ้า Crash Win แล้วทำการ Single Combat อยู่ จะแปะ 1 Fragile เมื่อโจมตี 2 ครั้งต่อ turn เหรียญ 1 On Hit แปะ Declare Duel ของ Sinclair แล้วก็เหรียญที่ 3 จะเพิ่ม damage 50% ถ้าติด cri Defense เป็นเต๋าหลบ4บวก10 Debuff Declare Duel เป็นการทำให้ผู้ประกาศท้าดวลได้รับ Cast Power บวก 1 กับเป้าหมายที่มีสถานะนี้ และเมื่อทำการโจมตีจะได้ 1 Haste turn หน้าสูงสุด 4 ครั้งต่อ turn และสถานะนี้จะหายไปก็ต่อเมื่อแปะ Declare Duel กับเป้าหมายอื่น หรือว่ามีคนอื่นมาประกาศท้าดวลแทนที่ ส่วน Single Combat เนี่ยจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อสล็อตที่ถูกโจมตีเนี่ยถูกเล็งด้วยคนคนเดียวเท่านั้น ก็สำหรับตัว Sinclair Cinq Association เนี่ยก็เป็นสาย Poise แล้วก็ Speed ที่เน้นไปที่ speed สูงๆเลย ข้อดีอย่างแรกของมันเลยก็คือ speed มันสูงเนี่ยแหละ มันทำให้เราเลือก cast ได้สะดวก ข้อดีต่อไปก็คือพลัง cast มันสูงและมันได้ง่ายด้วย ไม่ต้องเก็บ stack เยอะแยะ วัดกันที่ speed ระหว่างเรากับศัตรูไปเลย ส่วนเรื่องของ Point เนี่ยจะมีประโยชน์ก็ตรง Passive ที่ Gen Max Speed ให้สูงสุด 6 และในเรื่องของ skill 3 Declare Duel ของ Sinclair จะทำการเปลี่ยน Point เขาเป็น Point Potency ซึ่งจะใช้ 10 Point เขา เท่านั้นด้วย ถ้าต่ำกว่าหรือเกินกว่าก็ใช้แค่ 10 แต่ถ้าเกิดว่า cast กับตัวที่มี Declare Duel ของ Sinclair ด้วยแล้วเนี่ย จะได้ Point Count คูณ 2 ก็จะได้ 20 Point Count การันตีคริแน่นอนอยู่แล้ว เพราะงั้นเนี่ยก็แนะนำให้เก็บ Point Count ไว้สัก 13 ขึ้นไป เพื่อที่จะได้เลี้ยง Point Count ต่อไปได้ แต่ส่วนที่ยากของมันก็คือต้องแปะ Declare Duel 2 รอบ นั่นแหละคือความยากของ Cinq Association และ Declare Duel มันไปอยู่ที่ skill 3 ด้วย มันเลยต้องวัดนิดนึงว่ามันจะวนมาให้เราเร็วหรือเปล่า ถ้ามี 2 สล็อตก็จะง่ายลงไปหน่อย ส่วน Single Combat Single Combat นี้ได้ไม่ยาก แปะ 2 Fragile เหรียญ 1 เหรียญ 2 แล้วก็เหรียญ 3 ตีติดคริทำให้ boost damage ขึ้นไปอีก ก็ถ้าให้เทียบกันระหว่าง N-Corp Sinclair กับ Cinq Association เนี่ย N-Corp มันสบายกว่า มัน Brain Dead มากกว่า แค่วัดพลัง cast ไปเฉยๆเลยคุมสติแค่นั้น ส่วน Cinq Association เนี่ย ถ้าจะให้ได้ประโยชน์สูงสุดเนี่ยอาจจะต้องทำ combo นิดนึง แต่ถ้าไม่ได้คิดจะใช้ประโยชน์สูงสุดอะไรเนี่ยก็วัดกันที่ speed ไปเลยแล้วกัน ได้ coin power เพิ่มแค่นั้นจบ สบายๆ speed มากกว่าก็ cast สู้ไป พลัง cast มันสูงอยู่แล้วนะ แล้วก็ไม่จำเป็นต้องจัดทีมเฉพาะให้มันด้วย เพราะว่าทั้ง Poise ทั้ง Haste มันก็ gen ของมันเองได้ ก็จะมี Ego Support ก็ Cloud Eye View ของอีซานนั่นแหละ buff speed ทุกคนในทีมบวก 3 Haste ต่อไปก็เป็นตัวของ Outis Cinq Association แล้วก็เริ่มที่ Passive มีสีน้ำเงิน 3 อัน เมื่อหลบหลีกได้ 1 Haste turn หน้า แล้วก็ลดเกจ Stagger 5 หน่วย สูงสุด 3 ครั้ง ทั้ง Haste ทั้งลดเกจ Stagger เลยนะ ส่วน Support เป็นสีน้ำเงิน 3 Resonance เพื่อนที่เร็วที่สุดเมื่อ speed สูงกว่าศัตรูทั้งหมด จะได้ Cash Power บวก 1 และถ้าเกิดว่าคนคนนั้นเป็น Cinq Association Fixer จะได้บวก 10% Pierce Damage skill 1 3บวก4 2 เหรียญ On Use ได้ 2 Haste turn หน้า และสล็อตนี้จะได้ 3 Aggro turn หน้า เหรียญ 1 เหรียญ 2 On Hit ได้ 1 Poise Count skill 2 4บวก5 2 เหรียญ ถ้าเกิดว่า speed สูงกว่าเป้าหมาย Coin Power บวก 2 On Use ได้ 2 Poise Count และสล็อตนี้จะได้ 4 Aggro turn หน้า เหรียญ 1 On Hit ได้ 2 Poise เหรียญ 2 On Hit แปะ 2 Blind turn หน้า skill 3 8บวก14 1 เหรียญ 7 Poise Final Power บวก 4 Cast Win ทำ damage เพิ่มตามจำนวนการ cast สูงสุด 10 On Hit แปะ Declare Duel ของ Outis และให้ 2 Haste turn หน้ากับเพื่อน 2 คนที่ speed ช้าที่สุด On Crit ทำ damage เพิ่ม 70% Defense เป็น5บวก10 1 เหรียญ ถ้า speed สูงกว่าเป้าหมาย 1 หน่วย Coin Power บวก 1 สูงสุด 3 On Evade ได้ 1 Point สูงสุด 10 ครั้ง ก็สำหรับ Outis Cinq Association เนี่ยก็ เป็นสาย speed ที่มี aggro ทำให้สามารถล่อเป้าได้ และเต่า Defense เป็นเต่าหลบทำให้ reuse ได้เรื่อยๆด้วย แถมแต้ม Defense ก็ไม่ใช่น้อยๆ ถ้าเกิดว่า speed สูงกว่าก็ได้สูงสุดถึง 17 เลยทีเดียว ซึ่งการได้ point หลักๆเนี่ยก็ได้มาจากการหลบนั่นแหละ ว่ามันให้ค่อนข้างเยอะเลย reuse ได้เรื่อยๆ ส่วน Declare Duel ของ Outis ไม่ได้มีผลอะไรมาก แค่แปะแล้วก็ตีได้ Haste เพิ่มขึ้น แค่นั้น สรุปจุดเด่นเลยก็คือเป็นแท้งที่มีเต๋าเป็นเต๋าหลบที่แต้มค่อนข้างสูง และ speed เร็วทำให้แท้งให้เพื่อนได้ รับหลายๆ skill ได้ด้วย เพราะว่าเป็นเต๋าหลบ reuse ได้เรื่อยๆสำหรับ Outis ก็น่าจะเท่านี้ ก็สำหรับ Cinq Association คราวนี้ถือว่าใช้ได้มากๆเลยแหละ โดยเฉพาะที่ speed มันสูงมากๆทำให้เรา cast ได้สบาย เลือก cast ได้โดยที่ไม่ต้องมีอะไรกวนใจเลย แถมเต่า defense เป็นเต่าหลบด้วยทั้งคู่ ให้เราหลบ damage ได้ไม่ต้องไปนั่งแลกกับมัน ส่วนพลังการ cast ก็ถือว่าสูงแหละ Sinclair นะสูง แถมง่ายด้วยเพราะว่าวัดกันที่ speed ไม่ต้องเก็บ stack อะไรมากมาย ถ้า speed สูงกว่าก็บวก coin power ไปสบายๆ ส่วน damage ก็ตามนั้นนะ 3 เหรียญ แล้วก็มีติดคีก็คือบวก damage ไป 20% ก็แรงเป็นปกตินะ จะบอกว่าแรงเป็นปกติก็แล้วกัน ข้อเสียก็จะมีแค่ Declare Duel ที่มันต้องใช้ skill 3 ซ้ำกัน 2 รอบ ถึงจะได้ประโยชน์สูงสุด ซึ่งมันยากถ้าเกิดว่าเป็นโหมดลาก chain กันนะ แต่ถ้าเลือกโจมตีก็เลือกตามปกติได้เลย และปัญหาอีกอย่างหนึ่งก็คือ เกิดว่ามี Cinq Association อยู่ในทีมเยอะๆเนี่ย มันจะทับกันทำให้เราต้องเลือกว่าจะให้ใครตีส่วนไหนของศัตรู ก็น่าจะมีแค่นี้สำหรับ Cinq Association นะ ก็เป็นทีมที่อยู่ได้ด้วยตัวเองนะ ไม่ต้องจัดทีมให้มันเป็นพิเศษ ทั้ง Poise ทั้ง Haste ก็ gen ให้ตัวเองได้ ไม่ต้องพึ่งเพื่อน stat ก็อยู่ที่ตัวเอง speed ก็วัดกันที่ของตัวเองกับของศัตรูไปเลย ส่วนคนที่คิดว่าน่าจะ support Cinq Association ได้ดีที่สุดก็คืออีสางคาวไอวิวนะ เพิ่ม Haste ทั้งทีมบวก3ก็จบเท่านี้แหละ จบจริงๆแล้ว โอเค งั้นก็ไว้เจอกันใหม่คราวหน้าแล้วกันสำหรับคลิปนี้ก็ bye